สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นภาพร่างหรือว่าภาพสเก็ตที่อาจารย์รุ่งพันธ์บุรุษชาติวิธีกรในวันนี้ได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปสู่การเขียนงานในวันนี้นะคะ อาจารย์รุ่งพันธ์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เวลาที่จะเขียนหรือว่าถ่ายทอดออกมาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ก็คือในงานชิ้นนี้ก็คือจะทำในงานในแนว contemporary ก็คือการเอางานศิลปะไทยมาบวกกับการเขียนสมัยใหม่ ซึ่งเป็นสไตล์ของเราเนี่ยเอาเข้าไป mix กัน ซึ่งก็จะให้ความสมัยใหม่ขึ้น เหมาะกับยุคสมัย
ค่ะ และใช้เทคนิคสีอะไรคะ
สีอะคริลิก
อาจารย์รุ่งพันธ์เตรียมพื้นผิวของกรอบผ้าใบด้วยการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์แตะสีทองทับสีเขียวและสีเหลืองเพื่อให้ผ้าใบมีพื้นผิว จากนั้นอาจารย์รุ่งพันธ์ใช้พู่กันแบนขนาดใหญ่ระบายขึ้นรูปฝักบัวด้วยการระบายทิ้งรอยพู่กันไขว้ไปมาจนเกิดเป็นรูปทรงแล้วระบายกลีบดอกบัวด้วยสีส้มควบคู่กับสีเหลืองโดยลากพู่กันและตวัดปลาย
เริ่มจากการเขียนฝักบัวก่อน
ค่ะ
นะฮะฝักบัวก่อนแล้วก็ตามด้วยกลีบดอกกลีบดอกกลีบในกลีบนอกซึ่งซึ่งซึ่งมันกลีบดอกบัวมันมีลีลาความพลิ้วไหวอ่อนไหวของมันอยู่แล้วเนี่ยมันก็เหมาะกับสไตล์ ของเรา
อาจารย์รุ่งพันธ์ใช้สีบรรยากาศด้วยสีเหลืองหลายเฉดโดยแต้มทิ้งรอยพู่กันไว้เป็นรอยสั้นๆกระจายรอบดอกบัวสลับกับการให้สีของดอกบัวอีกดอกด้วยสีเดียวกัน สำหรับใบบัวอาจารย์รุ่งพันธ์ระบายด้วยสีเขียวเข้มควบคู่กับสีเขียวอ่อนโดยลงคร่าวๆแล้วค่อยๆแต้มสีทิ้งรอยพู่กันและปนสีแดงเข้าไปเล็กน้อยเพื่อกระจายสีแดงจากดอกบัว
ถ้ามันมีสีเขียวโดดๆไปเนี่ยมันมันมันก็จะดิบไปหน่อยเราก็ใช้สีแดงเข้าไปเบรกสีเขียวแต่ไอ้ตรงที่เราไปเบรกตรงนั้นเนี่ยเราก็ไปสร้างเป็นรอยเส้นเอ่อเส้นของของใบบัวได้ไหมมันก็สร้างได้มันก็เลยเลยทำให้มัน ในสีสันมีความหลากหลายมากขึ้น
อาจารย์รุ่งพันธ์ตกแต่งก้านและใบด้วยสีเขียวเข้มและแดงเล็กน้อยโดยแต้มเป็นรอยพู่กันสั้นๆให้เกิดเป็นตุ่มน้ำของก้านแทนวิธีการจุด จากนั้นเพิ่มน้ำหนักสีของใบและฝักด้วยการแต้มทับด้วยสีเข้มก่อนแต้มสีเกสรด้วยสีเหลืองเข้มและอ่อนทับซ้อนกัน แล้วหันไปให้สีดอกบัวใบและก้านให้มีความสมบูรณ์ขึ้นด้วยการระบายสีเข้มสลับกับสีอ่อนทับซ้อนกันทีละน้อยพร้อมกับตกแต่งสีสันของบรรยากาศด้วยวิธีเดียวกันเพื่อเน้นแสงเงาให้ชัดเจน
ก็คือมันมันเป็นสไตล์ผมที่มันมาจากงานสีน้ำเหมือนกันนะที่แบบว่า ซ้อนทับสีอะคริลิกมันมันจะกลับ กลับด้านกับสีน้ำนิดหนึ่งว่าน้ำเนี่ยมันคือเข้มทับอ่อนแต่นี่ก็คืออ่อนทับเข้ม
อาจารย์รุ่งพันธ์เพิ่มสีเงาด้วยการแต้มสีม่วงเข้มและอ่อนทับซ้อนกันอีกเล็กน้อย ก่อนเพิ่มน้ำหนักแสงเงาของใบบัว ดอกบัว และบรรยากาศของภาพ ด้วยการแต้มสีเข้มและอ่อนทับซ้อนกัน
อาจารย์รุ่งพันธ์คะทำไมถึงเลือกแต่งบรรยากาศเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับกลีบดอกบัวคะทั้งๆที่ยังมีอีกเยอะเหมือนกันที่ไม่ได้แต่ง
คือคอนเซปต์ของเราก็คือว่าบัวรับอรุณเนี่ยก็คือบัวที่ต้องแสงพระอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ยมันเอ่อจาก จากหยดน้ำค้าง ผ่านกระทบแสงมันจะเกิดความระยิบระยับนะฮะเราก็พยายามเน้นจุดตรงนี้ส่วนไอ้พื้นนอกเนี่ยมันผ่านการการที่เราทำเทคนิคในการซับสีมาแล้วขั้นตอนหนึ่งก็เลยไม่ต้องไปสนใจ
คือต้องการที่จะเน้นบริเวณที่เป็นดอกบัวให้เกิดแสงที่ดูละมุน
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์รุ่งพันธ์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ